อาจจะถามคือว่าที่มี กรณีที่ว่าพระเนี่ย อาจจะประพฤติ ผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่าที่ไปเจิมตรงบริเวณหน้าอกของสีกาที่เป็นผู้หญิง
ที่จริงถ้าคนมันรู้เรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เด็กแล้วมันต้องรู้ว่าการที่ให้พระทำอย่างนั้นนะมันไม่ถูก ยิ่งคุณเป็นสีกาเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณไปให้พระลงหน้าทองไปเปิดหน้าอกกันเจิมกันเนี่ยมันมีที่ไหนเล่า แล้วพระก็ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเหรอคำถามคือพระก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันทำอย่างนั้นมันไม่ได้แต่มาว่ามันดูไม่ชอบมาพากลอ่ะมันต้องมีอะไร ซ่อนเร้น
ครับ
ถ้าพระปกตินะท่านต้องไม่ทำอย่างนั้นหรอก เพราะว่าท่านก็ต้องรู้ว่าการทำอย่างนั้นมันทำไม่ได้
แล้วอย่างนี้มันผิดวินัยสงฆ์
มันก็ต้องดูว่าทำอะไรกันบ้างอะ
ครับ
เจิมหน้าอกจับหน้าอก วินัยพระก็มีชัดเจนมีความกำหนัดถูกต้องกายผู้หญิงเนี่ยมันก็สังฆาทิเศษ ใช่ไหมฮะถ้ามีอะไรกันมากกว่านั้นอีกก็ว่ากันไปตามวินัยมันมีข้อวินัยบัญญัติอยู่แล้ว
อ๋อแล้วอย่างนี้พระถ้าผิดวินัยสงฆ์อย่างนี้มันต้องมีการ ตรวจสอบหรือว่าต้อง ยังไงครับมีการร้องเรียนต้องร้องเรียนก่อนไหมครับ
คือจริงๆว่ามันเคสเนี้ยมันกรณีถึงว่ามันมีคนตายนะประเด็นสำคัญมันไอ้ประเด็นเรื่องผิดวินัยหรือไม่วินัยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะต้องไปให้ความสำคัญแต่ความสำคัญคือมันมีคนตายจากการที่พระทำอย่างนี้ แค่นี้มันก็หนักแล้วมันก็ต้องมีการสอบสวนแล้วว่าทำไม ปล่อยให้มันมีเรื่องแบบนี้เจ้าคณะผู้ปกครองต้องจัดการ ญาติของผู้ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย ก็ควรให้คณะสงฆ์จัดการว่ามันจะมีการทำไหมเจิมจริงไหมถูกเนื้อต้องตัวกันจริงไหม
ครับ
ถ้ามีก็ต้องดำเนินการสอบทางวินัย
แล้วในมุมมองของพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องการลงนะหน้าทอง เรื่องการ ทำเรื่องมหาเสน่ห์เรื่องอะไรแบบนี้ในมุมมองของอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อาตมามองว่า ถ้าพระถ้าเป็นคนที่มีสมองหน่อยนะอันนี้อาจจะใช้คำแรง คือถ้ามีสมองหน่อยมันต้องไม่ทำเรื่องแบบนี้หรอกเนี่ยคุณไปทำเรื่องแบบนี้ ไปเจิมหน้าอกพระกับผู้หญิงเนี่ยอยู่ในที่ลับตากัน2 ต่อ 2มันก็ไม่ได้แล้วมันไม่ต้องหมายถึงว่าจะไปทำพิธีไปเจิมไปลงนะ แล้วประเด็นนอกจากพระก็สีกาคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องรู้ว่าการที่คุณจะมาให้พระเจิมหน้าอกหน้าใจคุณเนี่ยมันไม่ได้อย่าว่าแต่จะไปเจิมในอวัยวะอื่นเจิมถูกเนี่ยมันก็ไม่ถูกแล้วแต่มาก็ยังเห็นทำกันบางวัดเนี่ยนะเจิมลงข้างหน้าผากเจิมอะไรแล้วให้พระเจิม มันทำไม่ได้มันเป็นเรื่องเลอะเทอะเลยไอ้เจิมลงหน้าทองอะไรเนี่ยมันเป็นเดรัจฉานวิชา และพระมาหากินกับเรื่องพวกนี้มาทำพิธีกรรมกับเรื่องพวกนี้ แต่ไม่อายเลยใช้ศาสนาหากินในทางที่มันไม่ถูกต้อง
แต่ พิธีนี้ก็เป็นที่มันอยู่คู่กับสังคมไทยมานาน
มันก็อยู่กับสังคมไทยนั่นแหละแต่มันไม่อยู่คู่กับศาสนาพุทธ
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติห้ามแต่คนไทยมันมองว่ามันเป็นเรื่องถูกต้องมันก็ทำกันเป็นเรื่องถูกต้อง คุณจะไปให้ฤาษีชีไพรไปให้หมอผีร่างทรงที่ไหนเจิมก็ให้เจิมไปสิแต่มาบอกให้พระเจิมแล้วพระทำไมไปเจิมแต่คุณก็รู้อยู่ว่ามันผิดวินัยการทำเสน่ห์คุณไสยอะไรต่างๆมันเป็นเดรัจฉานวิชาแล้วคุณจะฝืนคำพระพุทธเจ้าแล้วคุณมาบอกว่าคุณเป็นสาวกพระพุทธเจ้าคุณก็น่าไม่อายสิถ้าอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ แล้วอยากจะให้พระอาจารย์ฝากถึงพุทธศาสนิกชนที่คิดจะไปทำพิธีนี้อะไร
อย่าทำพิธีแบบนี้มันไม่ได้อะไรนอกจากเสียเงิน พระไม่มีหน้าที่มาเจิมหน้าอกมาเจิมหน้าลงหน้าทองอะไรมันมีที่ไหนสูตรของพระพุทธศาสนาว่าเจิมหน้าทองแล้วมันจะมีเสน่ห์เหรอจะมีเมตตามหานิยมเหรอมันเกี่ยวเหรอการเอาทองเอาอะไรมาแปะหน้าแล้วมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมเหรอพระพุทธเจ้าสอนไว้ที่ไหนถ้าอย่างนี้คนก็ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วก็ไปเจิมหน้าอกเจิมหน้าผากกันอย่างเดียวมันก็รวยแล้วที่แต่มาเห็นว่าที่รวยส่วนใหญ่ก็พระที่ทำพิธีนั่นแหละรวย นี่เพราะว่ามันมีคนที่จะยอมเอาเงินไปให้พระพวกนี้ทำพิธีกรรมในทางที่มันเป็นไสยศาสตร์พวกนี้หาเงิน
อืม ครับครับ
เจริญพร
คุยก่อนไอ้ที่เสิร์ฟ